ซึ่งวันนี้เนี่ยหน่อยมีโอกาสนะคะได้พูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของเรานี้แหละนะคะก็ได้มาปรึกษานะคะในเรื่องของอที่จะทำตู้นะคะไปใช้งานนะคะซึ่งงานตรงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของอตู้ที่จริงๆแล้วพี่เขามีตู้อยู่แล้วนะคะซึ่ง จะเป็นในของการวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชนะคะอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานเรานี้แหละนะคะก็พี่เขามีตู้อยู่แล้วนะคะซึ่งตู้ของพี่เขาเนี่ยก็จะมีการ report นะคะรายงานเป็นข้อมูลนะคะเป็นกราฟนะคะหรือข้อมูลที่ที่พี่เขาต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นอุณหภูมิดินอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะก็จะรายงานออกมาก็จะเป็นตู้นะคะโดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะในการใช้งานตรงนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยจำเป็นแต่ต้องมีการต่อปั๊มน้ำนะคะหรือว่าต่ออุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆอีกเพื่อที่จะให้ใช้งาน ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานหรือว่าต่อเกษตรกรที่ทำงานจริงๆนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของคลิปนี้แหละค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะหน่อยก็จะมาแนะนำต่อตู้อัตโนมัติของเรานะคะไปใช้งานกับตู้ที่ใช้ในเรื่องของ ไมโครคอนโทรลเลอร์มาควบคุมนะคะก็จะเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าตู้ตู้นี้จะเป็นอย่างไรและก็จะมีวิธีการใช้งานอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ